ประเด็นเรื่องปืนเนี่ยนะครับทางคุณโจ้ข่าวสดนะครับก็ได้โพสต์แสดงความเห็นไว้อย่างน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมว่าเคสเด็ก 14 ที่ก่อเหตุที่พารากอนเนี่ยเด็กคนนี้ใช้ Blank gun ที่มีการดัดแปลงลำกล้องให้ใช้กระสุนจริงได้เด็กสารภาพนะครับว่าซื้อมาจากออนไลน์หมื่นกว่าบาทพอเข้าไปดูแพลตฟอร์มขายของออนไลน์นะครับก็พบว่าขายกันเกลื่อนจริงๆและที่สำคัญเนี่ยราคาถูกด้วยนะครับคุณผู้ชม
อืม ครับ
เข้าไปดูใน YouTube ก็มีคนโพสต์วิธีการดัดแปลง Blank gun เป็นแบบปืนจริงๆอ่ะทำเองได้ง่ายๆอ่ะนอกจากนี้ตำรวจยังให้ข้อมูลกับนายกว่าสถิติคดีอาวุธปืนที่ผ่านมากว่า 2,000 คดีเนี่ยเป็นคดีอาวุธปืนจริงๆแค่
อืม
โอ
10% ค้รับ
ครับ
ที่เหลือ 90% เป็นคดีที่เกิดจากปืน Blank gun ดัดแปลง
จาก 2,000 คดีนะคุณผู้ชม
10%เอง
มีแค่ 10% เท่านั้นที่เป็นปืนจริงนะ
โอ้โห เรื่องนี้เป็นตัวเลขที่
เออ
น่าตกใจมาก
ก็รู้กันในสตช.นี่
เออ
นะครับ
เพราะขึ้นมาเป็นสถิติเลยนะสถิติคดีอาวุธปืนใน
ใช่ และคนที่มอบข้อมูลนี้และสถิตินี้ให้นายกก็คือตำรวจ
ก็ใช่ไง
ซึ่งแปลว่าเขารู้ว่า Blank gun มันเกลื่อนขนาดนี้
ใช่นอกจากประเด็นปืนแล้วเนี่ยยังมีเรื่องที่สังคมตั้งคำถามว่าเด็กอายุ 14 เข้าสนามฝึกยิงปืนได้อย่างไรเรื่องนี้ทางช่อง 3 ได้ไปสัมภาษณ์ผู้จัดการสนามยิงปืนนะครับได้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุได้เคยมาใช้บริการที่สนามยิงปืนจริงๆพูดแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นแต่งตัวคล้ายต่างชาติแล้วดูตัวสูงเกินอายุ 14 ทำให้เข้าใจว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาซ้อมยิงปืนทั่วไปพนักงานเลยให้เข้าไปเพราะการยิงปืนก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่ง
แปลว่าเขาเดาว่า
โดยไม่ตรวจเอกสารเลยเหรอ
ไม่ได้ตรวจเอกสารเพราะดูเป็นเด็กตัวสูงเพราะมันดูเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
พาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ก็เลยไม่เช็คกันด้วยสายตาแหละครับแต่ดอกจันตัวใหญ่ครับ
ซึ่ง
เออ
ในข่าวเนี่ยบอกว่าสนามยิงปืนที่ผู้ก่อเหตุไปซ้อมยิง เป็นสนามยิงปืนของหน่วยทหารนะครับ มันไม่ได้แบบเข้ามาดูหนังหรือดูอะไรนะ
นี่คือเป็นสนามปืน
นี่คือไปในที่ที่คุณจะได้จับอาวุธที่สามารถใช้ในการทำร้ายร่างกายและปลิดชีวิตคนอื่นได้อะ
อืม
แล้วคุณก็ดูด้วยสายตาแล้วก็อ่ะประมาณนี้แล้วก็ให้เข้าไปทั้งที่จริงๆแล้วมันมี procedure มันมีกฎกติกาขั้นตอนที่ถูกต้องว่าต้องอายุเท่านี้
มันควรจะตรวจทุกคนแม้ว่าสมมติว่าเราจะไปสนามยิงปืนเขาควรจะคลาสเรานะว่าแบบเพื่อเช็คเนาะเพื่อที่จะกันเหตุแบบนี้
แน่นอน แน่นอนมันต้องมีระบุไว้เช็คไว้อยู่แล้วไหมว่าใครอะไรยังไง
ว่าใครจะเข้ามาปุ๊บก็ยังไงต้องยื่นประชาชนให้ดู
แล้วก็จะใช้ปืนใช้อาวุธอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วที่มันน่าตกใจแล้วก็มันก็สะท้อนความเป็นจริงของสังคมไทยก็คือสนามยิงปืนนี้เป็นของหน่วยทหารนะครับ